สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะวันนี้เลทไปหน่อยแต่ว่าท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ หก นะคะพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะอาจารย์อยู่กับเราแล้วค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออภัยรถมันเยอะ
รถเยอะนะคะช่วงนี้อืม
เชื่อไหมเมื่อเช้าเนี่ยผมมาทำงานเนี่ยผมมาจากอุบลราชธานี
อืมอาจารย์มาจากอุบลเลยเหรอบินตรงมาเลย
ตื่นหกโมงกินข้าวหกโมงขึ้นขึ้นเครื่องเจ็ดโมงยี่สิบมาถึงดอนเมืองแปดโมงครึ่งเข้าที่ทำงานก่อนเก้าโมง
ค่ะ อืม ค่ะ อื
<laughs> แต่ออกจากที่ทำงานก็สิที่บ่ายโมง
ม ค่ะ
มาถึงนี่สองโมงกว่า
อืมนะคะ
อยู่อุบลมาทำงานมาใกล้กว่าจากที่ทำงานมานี่นะครับ
<laughs> คือที่เนี่ยมันการจราจรค่อนข้างติดขัดเยอะนะ
รถรถเยอะจริงๆรถเยอะนะครับ
แล้วก็อย่างบางนาเองเนี่ยช่วงนี้ค่ะอาจารย์รับปริญญาค่อนข้างเยอะ
ไม่ต้องบางนาละหน้าหน้าหน้าสถานีเราเนี่ยแหละ
รถติดนะ อืม
มันมากจริงๆนะตรงนี้แล้วรถใหญ่แต่ว่าไม่เป็นไรช้ายังไงก็เข้มข้นเท่าเดิม
ค่ะรถเยอะค่ะ อืม ใช่อาจารย์ก็พร้อมที่จะตอบทุกคำถามเหมือนเดิมด้วยนะคะช่วงนี้คดี
<laughs> อ้าวว่าไปเลยเราจะคุยเรื่องไหนก่อน
ช่วงนี้คดีค่อนข้างเยอะ
คดีดังๆเนี่ยสองเรื่องนะ
อืมใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องของกำนันเปาะแต่ว่าผมว่าเรื่องที่น่าสนใจกำนันเปาะเนี่ยมันจบแล้วไง
อืม จบแล้วตามกระบวนการ
มันจบแค่จับมันจบแค่จับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่า
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
ถ้าผมเป็นกำนันเปาะผมจะทำอย่างไร
อื
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่คดีที่น่าสนใจก็คือคดีแก่งกระจานเป็นคดีโทษเล็กๆ
มค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
โทษนิดเดียวนะ
ค่ะ
การเข้าไปในเขตอุทยานเข้าไปล่าสัตว์โทษไม่มากแล้วปกติศาลก็จะรอการลงโทษ
อืมอืม อ๋อนะคะ
นะเพราะโทษมันน้อยแต่
อืมแต่คดีมันใหญ่อะสิตอนนี้นะคะจากจากจุดเล็กๆอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
แต่ แต่คนนี้ เนี่ยครับคือ ไอ้จะช่วยกันนะมันช่วยไม่เป็น
อืมมันช่วยกันเอิกกระเริกกันไป
ช่วยกันจนน่าเกลียด
นะคะ
คือเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นเขาไปจับกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเสร็จแล้วก็มาสรุปสำนวนกันทีนี้จับเนี่ยหัวหน้าอุทยานแก่งกระจานเนี่ยก็เคยอบรมกับผมผมก็บอกกันแล้วว่าคุณจับปั๊บคุณส่งเลยทีนี้มันไปกลัวกันเจ้าหน้าที่อุทยานนี่มีความกลัวอยู่อย่างนึงคือกลัวถูกฟ้องกลับ
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืมอืม อื
เพราะถูกฟ้องบ่อย
ม ค่ะ
แล้วเราบอกว่าอย่ากลัว
อ่าอ่าอ่า
เอาผมเป็นคนสอนพวกอุทยานอย่ากลัวจับแล้วต้องทำไงผมบอกว่าเวลาจับปั๊บเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับพระราชบัญญัติจัดตั้งอุทยานพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติในกรอกพฤศจิกาเป็นอุทยานเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมอืม
มันก็จะมีแผนที่แนบท้าย
ค่ะ
ผมก็บอกอุทยานทุกคนนี่แหละหัวหน้าอุทยานเราก็บอกนะเวลาจับปั๊บเนี่ยเอาแผนที่เนี่ยมากาจุดก่อน
ค่ะ อืมอืม การหรือว่าอยู่หรือเปล่าในเขตอุทยาน
อยู่ในเขตอุทยาน
อื
แล้วค่อยทำแผนที่ใหญ่ขยายจุดเกิดเหตุว่าปืนอยู่ตรงไหนโต๊ะอยู่อย่างไร
ม ค่ะ อ๋อจะได้ชัดเจนไปเลยว่าเราไม่ได้จับนอกเหนือเขตอุทยานนะเราอยู่ในเขตอุทยานใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ สอนมาอย่างนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
อืม
เนี่ยไม่จำเอง
ค่ะ
<laughs> ไม่จำเอง
อืม ค่ะ
อ้าว
นะ
แล้วก็ไม่มั่นใจก็ไปปรับข้อหาหนึ่งแล้วที่หลังก็ส่ง
ค่ะ
พอส่งตำรวจก็ส่งตำรวจทีนี้การสอบสวนคดีอุทยานเนี่ยคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรมันจะมีระเบียบของกระทรวงมหาดไทยเป็นบันทึกข้อตกลงไว้ว่าในคดีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยจะต้องให้
อืม ค่ะ อืม
ฝ่ายปกครองเข้าร่วมในการสอบสวนแล้วก็คือพังอำเภอหรือปลัดอำเภอหรือผู้ว่า
อื ม พวกกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทยนะคะอืม
พนักงานฝ่ายปกครองเข้าร่วมร่วมในการสอบสวนและจริงๆเนี่ยเขาให้รายงานให้อัยการทราบด้วยนะ
ค่ะ อื
หลักการเนี่ยนะและให้อัยการเป็นที่ปรึกษาแต่เรื่องนี้เขาไม่ได้ปรึกษา
มค่ะ อืม ๆๆ อันนี้คงส่งกันเอง
เขาทำกันเองเขาทำกันเองทีนี้พอเริ่มต้นสรุปสรุปมีความเห็นว่าควรสั่งไม่ฟ้องแค่
อา ค่ะ
ตำรวจคนเดียวฟ้องแปดคน
อืม ๆ ค่ะ
มันแย้งข้อเท็จจริงเลย
อืม อ้าว อยู่ ๆ ไปฟ้องทั้งหมดเลย แล้วเอ๊ะ
เออ
ทำไมเหลือพันตำรวจโทอยู่คนเดียว
เหลืออยู่คนเดียวนะ
นะคะ
แล้วก็พอถามไปถามมาเขาก็ให้ข่าวว่ารูปมันก็ชี้ไม่ชัดว่าอยู่พื้นที่ตรงไหนพิกัดเท่าไหร่
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ความจริงในคดีอาญาเนี่ย หน้าที่ของพนักงานสอบสวนนี่ฝากไปถึงฝ่ายปกครองเลยลองเปิดวิอาญาดูนะประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยสามสิบสอง
อืม ค่ะอืมๆ ค่ะ
คือเขาบอกก่อนหลักการสอบสวนเนี่ยครับหมวดหมวดการสอบสวนภาคสองในในกฎหมายนี่เขาบอกเลยการสอบสวนเนี่ยพนักงานสอบสวนจะต้องสอบสวนโดยไม่ชักช้าแปลว่าอะไรแปลว่าต้องรีบสอบสวนโดยเร็ว
อือ ๆ ๆ อื ม ทำโดยรวดเร็วหลังจากที่จับแล้วนะคะ
สอดคล้องเออสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญเขียนไว้นี่คือหลักการประการที่สอง
อืม ค่ะ
ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิดเท่าที่จะสามารถจะกระทำได้เพื่อพิสูจน์ความมีผิดหรือบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา
อืม ๆค่ะ อืม อืม นะคะ
นี่คือหลักการที่สองต้องรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิด
อืมๆค่ะอืม ๆ
แล้วพอมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองนี่ก็ขยายความหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดว่าไงนะว่าเพื่อประโยชน์ในการรวบรวมพยานหลักฐานให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจดังต่อไปนี้หนึ่งตรวจตัวผู้เสียหายเมื่อผู้เสียหายยินยอมหรือตรวจผู้ต้องหา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
และหรือตรวจที่ทาง
อืม
ทำภาพถ่ายแผนที่จำลอง
อื
รอยนิ้วมือรอยนิ้วเท้าเพื่อให้คดีแจ่มกระจ่างขึ้น
ม ค่ะ อืม นะคะ
นี่คือข้อแรกของการสอบสวนพนักงานสอบสวนต้องตรวจสถานที่เกิดเหตุ
อืม ๆ ต้องทำทุกอย่างให้รอบคอบรอบด้าน
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่มีการตรวจสถานที่เกิดเหตุ
อืม ค่ะ ไม่ได้ดูจุดเลยอย่างที่
ไม่ดูดูแต่รูปดูแต่รูปนี่ฮะนี่คือตัวอย่างของการสอบสวนที่มั่วๆหน่อย <laughs> มั่วๆหน่อยเพราะเขาบอกให้ไปตรวจถ้าตรวจปั๊บนี่ก็จะรู้
อาๆค่ะ อืม <chuckles> ๆค่ะ อาๆ มันจะรู้เลยว่าจุดตรงไหนมีการเผากันเปล่า
อ่า
มีการยิงกันหรือเปล่า
ใช่ตรงนี้ชัดเจน
นะคะล่าสัตว์ป่า
ผมว่าเรื่องนี้ไม่มีการตรวจแผนที่เกิดเหตุกันไม่ตรวจกันอันที่หนึ่งนะครับฝ่าฝืนตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองวงเล็บหนึ่ง
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
ประการที่สองในการจะวิเคราะห์ว่าเขาผิดหรือไม่ผิดก่อนที่จะทำความเห็นตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองเนี่ยนะครับ
ๆค่ะ อืม
เขาจะต้องดูก่อนว่ามีพยานอื่นไหมอย่าไปเอาแต่รูปสิ
อืม ค่ะ
ไอ้มันมาเนี่ยไม่ใช่มันผีสางนางไม้จับอันนี้เจ้าหน้าที่อุทยานจับ
<chuckles> ค่ะ อืม
แล้วเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยมันคงไม่มาเดินอยู่แถวพารากอนหรอก
ค่ะ
<laughs> มันก็ต้องเดินอยู่ในเขตอุทยาน เห็นไหม
อืม นะคะ ก็ไม่ได้อยู่นอกเขตอุทยานด้วยนะคะ
เขา นั่นเลยคำถามมันทำไมไม่พูดถึงพยานบุคคล
อืม
ถึงเรื่องนี้ไม่ไปถ่ายภาพใหม่เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าถ้าผมเป็นเจ้าของสำนวนผมก็สั่งฟ้อง เพราะผมต้องเชื่อพยานเจ้าหน้าที่อุทยาน
อืมๆ ค่ะ
เขาจะให้การเลยเจ้าหน้าที่อุทยานเขาบอกต้อง
อือ ๆ ๆ
ลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่นี้ได้พบการกระทำความผิด
ค่ะ
จึงเข้าทำการจับกุม
ขเขาคงไม่ไปลาดตระเวนที่อื่น <chuckles> นะคะอืม
ไม่ฮะ อันนี้ประเภทเป็นความผิดซึ่งหน้า
อืม นะคะเห็นชัดเจน
เห็นไหม ชัดเจนเลยซึ่งเรานั่งฟังแล้วเราบอกเออไม่น่าหัวหน้าอุทยานบอกเอาเอาตำแหน่งเป็นเดิมพัน
อืม อืม
ผมว่าตอนนี้ ตำแหน่งของนายอำเภอก็ดีของของผู้กำกับก็ดีลำบากแล้วนะ
ค่ะ อื
เพราะว่าไอ้การใช้ดุลพินิจทำความเห็นแม้จะบอกว่าทำความเห็นเพื่อเสนออัยการแต่การทำความเห็นเนี่ยถ้าความเห็นที่มันไม่ตรงกับกรอบเนี่ยเพื่อจะช่วยเหลือผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ย
ม ค่ะ อื ม ๆ ๆ ค่ะ
มันอาจจะกลายเป็นการละเว้นได้
อืม คือมันชี้ช่องว่าอาจจะละเว้นได้
อาจจะละเว้นได้
อันนี้นะคะ
ผมถึงบอกผมกลัวเนี่ยผมก็บอกบอกพนักงานสอบสวนที่เราเคยอบรมบอกเฮ้ยอย่าไปทำนะแบบนี้ไม่ได้นะ
อืมๆ อืม ๆ ค่ะ
เพราะว่ามัน
อืม ๆ
ดวงมันจะโดนก็จะโดนแหละเนี่ยภาพถ่ายมันก็มีหมดทุกเรื่องมันมีหมดแล้วจะบอกว่าไม่ใช่มันไม่มีทาง
<chuckles> ค่ะๆคือไปช่วยคนอื่น เราอะอาจจะตกที่นั่งลำบากนะคะ
ครับ มันมีวิธีที่จะช่วยกันผ่อนหนักผ่อนเบามันมีแต่ไม่ช่วยกันขนาดแต่ว่าอย่างนี้ข้อข้อจำกัดเรื่องนี้เราเห็นชัดว่า
อืมๆค่ะ อืม
อย่างกรณีตำรวจเนี่ยนะครับถ้าศาลลงโทษจำคุกแล้วรอการลงโทษก็ออก
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรับก็ออก
อ๋อ นะคะ
ไงก็เข้าใจแล้วว่าเดิมพันมันสูงแต่ว่าก็
อืม อืม เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งเลย
ตำแหน่งเดิมพันมันสูงแล้วจะทำยังไงล่ะ
ค่ะ แต่มันจะกลายเป็น หนึ่ง คนไง เป็น สอง คน สาม คนล่ะสิ ถ้ามันไปช่วยกันแบบนี้
ตอนนี้มันเป็นพ่วงเป็นเป็นเป็นพวงใหญ่เข้าไปก็ก็ฝากข้อคิดนะครับถึงพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครองหรือตำรวจก็ดี
อา ค่ะ อืม
นะครับโดยเฉพาะฝ่ายปกครองเนี่ยเพิ่งหัดสอบสวนความผิดอยู่สิบสามประเภทเนี่ยนะ
ค่ะ อื ม ๆ ๆค่ะ
ก็ต้องฝึกกันใหม่ฝึกกันใหม่
อืม
ให้ดูประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาว่าการสอบสวนเขาเริ่มต้นจากการตรวจสถานที่เกิดเหตุใช่ไหมวันนี้ทำไมรถชนกันเคลื่อนย้ายไม่ได้ขอดูที่เกิดเหตุก่อน
อืม ค่ะ อืม ขอดูที่เกิดเหตุ หรือว่าต้องไปทำรอยไว้
ตาย ตายก็ยังเคลื่อนศพยังไม่ได้ต้องดูที่นี่
อา ขอชันนิสุ ชันสูตรอา
สุกรนี่คือเงื่อนไขของกฎหมายว่าการสอบสวนให้พนักงานสอบสวนตรวจที่ทางเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
ดูก่อน อื ม ค่ะ อันนี้แหละมันเป็นหลักฐา หลักฐานพื้นฐานใช่ไหมคะที่ต้องลงไปตรวจ
ใช่ ขั้นต้นเลย ขั้นต้นเลยชี้เป้าได้เลยตัวเนี้ยชี้เป้าได้เลยเห็นไหมครับ
อืม นะคะ เพราะว่าจริง ๆแล้วรูปถ่ายเนี่ย
อ้าว
หลักฐานพยานมันเป็นชั้น สอง ชั้น สาม ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ไอ้บอกไม่ระบุวันท่งวันที่ทีนี้ผมบอกว่าที่ผมเชื่อว่าไม่เข้าไปตรวจเนี่ยเพราะอะไรเพราะขนาดผู้ใหญ่ของตำรวจไปเนี่ยนะ
อืม ค่ะ อืม
ไปกันนั่งคอไปต้องเดินอีกชั่วโมงนึง
ใช่ค่ะ อืม นะ
เอาละก็
นะ สุดท้ายแล้วคงต้องรอ เห็นบอกว่าเอกสารเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เออก็ตรวจสอบไปที่อัยการที่ที่เพชรบุรีแล้วก็คิดว่าเท่าที่ดู
นะ ค่ะ อืม ๆ ค่ะ
นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
ตอนนี้ตอนนี้ เขาเรียกอะไรนะทั้งเผือกร้อนมาอยู่ที่อัยการทั้งหมด
ค่ะ อา โยนมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่า
<laughs> โยนมาเรียบร้อยแต่เราเฉยๆเราเฉยๆเราว่ากันไปตามตามเรื่องมันนะครับ
สสำนวนมาแล้วอืม อืม ตามหลักฐานพยานที่มันมีอยู่แล้ว
ตามหลักฐานที่มันปรากฏนะครับดวงแกไม่ดีดวงดวงตำรวจคนนี้ไม่ดี
อืม ดวงที่ไปช่วยเหลือคนก็ไม่ดีด้วยนะคะ
ครับอ่า
อืม
มันมันเป็นเรื่องเดียวกันนะอ่ะนี่คือ
ค่ะอันนี้ก็ต้องว่ากันไปสำหรับเรื่องนี้
ว่ากันไป
เรื่องของการล่าสัตว์ที่แก่งกระจานนะคะค่ะ
ครับ
ส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยอาจารย์ได้นะคะ
เชิญครับ
ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก ค่ะ ระหว่างเรารอสายนะคะตอนนี้เราเปิดสายอยู่
ครับ
มีอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเรื่องกำนัน
ก็มันก็เนี่ยคือมันเป็นเวรกรรมไงตำรวจคนนี้ก็ไม่พ้นนะเกือบพ้นแล้วไม่พ้น
อืม ค่ะ อืม คนเราทำกรรมอะไรไว้มันไม่พ้นหรอกอาจารย์ใช่ไหม
เออ คุณ สมชายคุณปลื้มแม่มันก็ไม่พ้นนะพ้นไปตั้งนานแล้วนะ
ค่ะ พ้นไปเจ็ดปีค่ะ
แล้วดันกลับเข้ามา
อืม จริงๆคดีอาญาแล้วสิ้นสุดเมื่อไหร่คะอาจารย์หนีไปเนี่ยอยากกลับมากี่ปี
ที่จริง ที่ ถ้าเจ็ดปีก็เหลืออีกสิบสามปี
ก็คือ ยี่สิบ ปีนั่นเอง
อืม
นะคะต้องหนีให้รอด
เหมือน ก็เหมือนกับอีกคนหนึ่งเนี่ยคนทางไกลที่พูดถึงคนทางไกลที่จะนิรโทษไม่นิรโทษตอนนี้เขาครึ่งทางนะห้าปีอายุความของเขาเนี่ยสิบปีเพราะโทษเขาเนี่ยไม่เกินสามปี
ค่ะ ค่ะ อืม อืมห้าปีแล้ว อืม ค่ะ
ไม่เกินสามปีเนี่ย
อืม
อายุความในการตามตัวมาเนี่ยสิบปี
ค่ะ
ตอนนี้เขาห้าปีแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ใครที่ไปห่วงเรื่องนิรโทษกรรมขอพระราชทานอภัยโทษเฉยๆมันเถอะเดี๋ยวห้าปีแป๊บเดียวนี่แป๊บเดียวนี่เดือนนึงหมดเดือนแล้วปีใหม่เนี่ย
ครึ่งทางแล้ว อืม ค่ะ ใช่นะ อย่างพวกที่ถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมือง ก็กลับกันมาหมดแล้ว
ออกออกมาแล้ว อดทนอีกหน่อยเดียว
อืม คืออย่าเพิ่งกลับมาอีกห้าปีก็เสร็จแล้ว
ผมผมผมถึงบอกไงเรื่องเรื่องที่เราพูดกันถึงคนทางไกลเราผิดเป้า
<laughs> นะคะ อืม
ไอ้นั่นเขากวนเขากวนให้เราพะวักพะวงอยู่กับเรื่องนั้นความจริงเขาไม่กลัวหรอกเดี๋ยวอีกห้าปีเขาก็กลับ
ค่ะ อืมอืมอืมก็กลับมาแล้ว
ใช่
เวลาผ่านไปแป๊บแป๊บเดียวเท่านั้น
แป๊บเดียวทีนี้เรื่องของคุณสมชายคุณปลื้มเนี่ย
ค่ะ
มันน่าสนใจนะเรื่องนี้ก็เขาไปจับกันแต่เขาจับบนถนนเลย
อืม ค่ะ ใช่นะคะ
แสดงว่าการข่าวของตำรวจนี่ดีมาก
ใช่ แต่เขาบอกว่าจ้องมาแล้วประมาณสองเดือนเลยทีเดียวนะคะ
แสดงว่ามันต้องมีระแคะระคายทราบว่าเข้ามา
อืม นะคะแต่ก่อนที่เราจะพูดเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ไหม
มีสายทางบ้านมารออาจารย์อยู่แล้วนะคะ
อืม อ่ะ
คุณนิยมค่ะ ปรึกษาเรื่องของที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับว่าไงครับ
ผมมีได้บริจาคที่ให้เป็นที่สาธารณะให้ที่เป็นที่ถนนของเทศบาลนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วบ้านที่ข้างเคียงเขาบุกรุกเข้ามาทำยังไง
อ่ะทำไมเขาฮุบไหนฮุบที่ถนนน่ะล่ะ
อืม
ครับให้ยกให้เทศบาลเป็นถนนนะฮะ
ต้องแจ้งให้เทศบาลมาจัดการกับเขาครับ
เขาจัดการแล้วเขาเอารังวัดมารังวัดแล้วนะฮะเขารังวัด แล้วเขายังถอนไอ้หมุดทิ้งไปอ่ะ
อืม
แล้วก็ไปปักใหม่ปักเกินขึ้นมาอีก
อืม ค่ะ
ใครไปถอนหมดที่ดินน่ะ
ครับ
อืม
มัน
แล้ว
ที่ดินถอนหมุดได้
ไม่น่าจะทำได้นะ
เขามาวัดกันนะเขาไม่มีหมายข้างเคียงอะไรเลยครับ
เหรอคะ อืม
ที่จริงเนี่ยนะครับอย่างนี้นะถ้าเราจะตรวจสอบนะตรวจสอบไอ้ที่ดินของเดิมเราเนี่ยเป็นโฉนดไหมครับ
ค่ะ
มีครับ
มีโฉนดใช่ไหมและโฉนดนี้ตอนนี้ยกให้เทศบาลไปแล้ว
ครับ ครับ
เออที่จริงเนี่ยขอดูขอดูได้นะผมว่าร้องเรียนไปที่ผู้ว่าก็ได้ว่าที่ดินที่เรายกให้มันแค่นี้นะไม่ใช่ที่เขาบุกรุกเข้ามาด้วยนะไอ้คนที่บุกรุกเข้ามาแต่ก็เท่ากับบุกรุกที่สาธารณะ
ครับ ครับก็มี
และเทศบาลเขาว่าไงครับ
แต่ตอนก็ยังเฉยๆอยู่นะฮะก็ คนเจ้าของที่เขาไม่รู้ว่าคนที่ดินหรือเปล่า
อืม
อ้าว
ค่ะ อ๋อ นะคะ
ที่จริงเนี่ยที่จริงเนี่ยเรื่องนี้ต้องสอบเขตกันใหม่ให้เทศบาลดำเนินการเรายกที่ให้เทศบาลแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ยกนี่ไม่ยกยกที่โอนโฉนดให้หรือเปล่า
ครับ ไหนครับ
โอนโอนโฉนดให้ไหมครับ
โอนโฉนดหรือเปล่าคะ
ถนนครับทำถนนแล้วครับ
ไม่โอนโฉนดให้หรือเปล่าเป็นโฉนดที่ดินน่ะ
โอนก็ให้เป็นถนนครับ
โอน โอนโฉนดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เออโอนไปด้วยอืม
ถนนเนี่ยได้จดเป็นสาธารณะแล้วใช่ไหม
ครับ
เอองั้นเทศบาลต้องเข้ามาตรวจสอบครับ
ค่ะ อืม
ต้องแจ้งให้เทศบาลเข้ามาตรวจสอบแต่เทศบาลเขาไม่เข้ามาตรวจสอบก็ร้องไปที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ
ค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรล่ะครับเนี่ย
จังหวัดชลบุรีครับ
เออชลบุรีแหมกำลังดังพอดีอำเภอ
อืม <chuckles> ค่ะ
อำเภออะไร
อำเภออะไรคะ
ไหนครับ
อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภออะไรคะ
นามสกุลนะครับ
อำเภอค่ะ
ตำบลตำบลบ้านสวนครับ
อ๋อบ้านสวนก็ในเมืองนี่สิมันบ้านสวนก็อำเภอเมืองนี่ดิ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
อืม
ถ้ายกให้เทศบาลแล้วมันก็ต้องเป็นของเทศบาลนะเทศบาลบ้านสวนไปดูแล้วยังล่ะ
เขาไปดูแล้วครับ
แล้วเขาบอกว่า
แต่แต่ทีนี้เขาพอพูดแล้วเขายังเขายังไม่ไม่ไม่ถอนออกนะหลักอ่ะ
อ๋อ ไปพูดแล้วอืม
อ๋อไม่ไม่ไม่คืออย่างนี้ ก็ให้เทศบาลแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกสิบุกรุกที่สาธารณะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แจ้งแจ้งความเทศบาลนะไปแจ้งตำรวจได้ไหม
ได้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 เรากล่าวโทษก็ได้เพราะที่สาธารณะเราไม่ใช่ผู้เสียหายแล้วนะเวลานี้เราก็ไปกล่าวโทษแจ้งต่อพนักงานสอบสวนอันนี้ขึ้นโรงพักเมืองใช่ไหม
แจ้งได้ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เออไปแจ้งที่โรงพักเมืองว่าเราในยกที่เทศบาลตรงนี้เป็นที่สาธารณะเป็นถนน
อืม ค่ะ
มีคนนี้เข้ามาบุกรุกกล่าวโทษให้ดำเนินคดี
อืม
และเดี๋ยวเขาจะตามเทศบาลมาเองแหละครับ
ค่ะ ก็คือตอนนี้คุณนิยมสามารถไปที่สถานโรงพักได้เลยนะคะ
ที่โรงพักได้เลย นะถ้าเทศบาลไม่ดำเนินคดีเราก็ร้องนะครับร้องร้องกล่าวโทษเขาเรียกว่ากล่าวโทษไม่ได้ร้องทุกข์พลเมืองดีกล่าวโทษได้นะครับ
อืม อืมอืมอืม ค่ะ นะคะดำเนินการได้เลยนะคะ
ครับครับครับ
เออแล้วถ้าติดขัดยังไงแล้วโทรมาบอกแล้วกัน
อืม
ครับขอบคุณ
นะคะ
ครับสวัสดี
มากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คือเทศบาลบ้านสวนนี่ก็ใหญ่นะบ้านจัดสรรนี่ก็เยอะ
อืม ค่ะ
นะครับทีนี้มันก็ไอ้บ้านเก่ามันก็มีมันมีปัญหาเงี้ยบุกรุกกันบ้างอะไรกันบ้างตามเรื่องตามราว
อืมอืมอืม ค่ะ อืม ได้ยิ่งเป็นที่สาธารณะด้วย ยกไปแล้วด้วยบางคนลุกล้ำเข้าไปมันก็เลยอาจจะมี
อืม อืม คือคืออย่างวันนี้เราเห็นว่าการบุกรุกที่นี่เยอะนะแต่ว่าการใช้ประโยชน์เรายังทำได้น้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
น้อยมากเอากลับมา
ประเทศไทยพื้นที่เยอะไง
เยอะเยอะจริงมีอีกเรื่องนึงเอากลับมาที่เรื่องของกำนันเปาะก่อน
อืม ค่ะ เอาเรื่องกำนันเปาะนิดนึงก่อนที่เราจะพักเบรกนะคะ
ของ ของกำนันเปาะเนี่ยตอนนี้เนี่ยครับก็จบแล้วคดีเนี่ยจบแล้ว
ค่ะ อืมอืม
ไอ้การช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีอะไรไม่ต้องไปดูมันหรอกครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้แหกที่คุมขัง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแต่เขาไม่มาเขาไม่มาตามกำหนดของสัญญาของศาล
อืมอืมอืมค่ะ
ศาลก็ออกหมายจับ ใช่ไหมส่วนเขาจะไปหลบอยู่กับใครมันไม่ใช่สาระแล้ว
อืมค่ะ อืม ไปพักพิงก็ไม่มีโทษอ่านะคะ
ไม่เป็นไร มันเหมือนกับ ไม่เหมือนกับไอ้การแหกที่คุมขัง
อืมอืมอืม
แล้วช่วยแบบแหกคุก
อ๋อ แหกคุกแล้วไปช่วยกันอืมอืมอืม
อันนั้นจะมีโทษนะไปช่วยนะแต่อันนี้เขาผิดเขาผิดสัญญาประกันต่อศาลที่เขาไม่ไปศาล
อ่า แล้วเขาหายไปเลย
แล้วเขาหายไปเขาจะไปอยู่บ้านใครเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับทีนี้ถ้าของกำนันป๊อเนี่ยตอนนี้ป่วยมีบางคนถามว่ากำนันป๊อจะไปรักษาโรงพยาบาลข้างนอกได้ไหม
อืม อา ค่ะ
เช็คของตำรวจแล้วของราชทัณฑ์แล้วเขาบอกโรงพยาบาลนอกที่อยู่ได้มีโรงพยาบาลเดียว
อืม ค่ะ โรงพยาบาลอะไรคะ
คือโรงพยาบาลตำรวจ
อ๋อ ก็คือโรงพยาบาลตำรวจ
ดีที่สุดได้แค่โรงพยาบาลตำรวจจะไปไม่ได้
อืม ๆ ๆที่อื่นไปไม่ได้แล้ว
ถ้าปกติก็อยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม ค่ะอืม
นะครับก็พอใช้ได้โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืมค่ะ
หมอเก่งๆที่อยู่นั่นแต่เป็นหมอสูนะ
อืม <laughs> นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเดียวโลกเดียวกับอาจารย์กำนันเปาะหรือเปล่า
เป็นหมอที่ถูกจำคุกเรื่องอื่นก็อยู่ที่นั่นหลายคนก็ไปช่วยกันอยู่แต่ว่าถ้ากำนันเปาะจะทำได้ในขณะนี้ก็มีกรณีเดียวครับคือกรณีขอพระราชทานอภัยโทษ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
บางคนบอกขอพระราชทานอภัยโทษต้องรับโทษก่อนไม่มีกฎหมายเขียนไว้ว่าต้องรับโทษก่อน
ค่ะ อ๋อ สามารถทำได้เลย
ทำได้แต่ว่าทำได้ครั้งเดียวนะถ้าจำคุกเนี่ยขอพระราชทานอภัยโทษในจำคุกขอลดโทษหรือขอยกเลยเนี่ยครั้งเดียวเพราะฉะนั้นถ้าทำแล้วเนี่ยจะจะทำต่อไปอีกไม่ได้
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ทำซ้ำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
นะคะคืออยู่ที่ว่าจะดำเนินการตามนั้นหรือเปล่า
นะครับ อืมอ่า
ตามที่เราขอไปนะคะ
นะ ครับ ครับทีนี้ไอ้เหตุที่ขอเนี่ยญาติผู้มีส่วนได้เสียอะไรก็ขอได้เป็นขอเป็นการเฉพาะรายและวันนี้อย่างที่เราเคยพูดกันหลายครั้งแล้วว่าเป็นเรื่องของพระราชอำนาจโดยตรง
อืม อืม ค่ะ อืมอันนี้ไม่มีใครก้าวก่ายได้
นะ ไม่มีใครก้าวก่ายจะให้เฉพาะรายก็ได้หรือให้เป็นรวมโดยพระราชบัญญัติก็ได้
อืม อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าไอ้การขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
รอเวลาอีกหน่อยหนึ่งหาเหตุดีๆ
อืม คล้ายๆคุณราตรีกับคุณวีระ
นั่นแหละนั่นแหละต้องรอจังหวะดีๆว่าโอเคป่วยจริงอะไรจริง
นะคะอืม อืม
เห็นไหมแล้วอย่างถ้าหมอบอกว่าอยู่อีกกี่ปีแล้วจะไม่รอดอันนี้อาจจะมีเหตุ
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเหตุแต่ว่าน่าเห็นใจนะครับว่าคน
อืม ค่ะ
คนเคยอยู่ข้างนอกเข้าไปเมื่อวานดูภาพโอ้หน้า
ค่ะ
หน้าก็
หน้าก็หงอยเลยทีเดียวนะคะอืม
หงอยเลยนะหงอยเลยนะ ต้องต้องคือถ้าคนเราขาดกำลังใจนี่มันมีอะไรที่เกิดขึ้นได้ง่าย
อืม นะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการโทรมาปรึกษาอาจารย์ปรเมศก็โทรเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ
นะครับ ครับ
ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า ค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ